สวัสดีค่ะ ที่นี่โคราชนะคะ ที่บ้านเรานะคะต้องการที่จะก่ออิฐโชว์นะคะ เราก็ได้รับการ ดูแลจากบริษัท AYOTHAYA ในการ แนะนำสินค้าซึ่งเป็นอิฐก่อโชว์นะคะ ที่มีคุณภาพนะคะก่อแล้วสวยนะคะแล้วบังเอิญเรามีช่าง ฝีมือดีในหมู่บ้านของเราด้วย เป็นหมู่บ้านชนบท แต่ว่าช่างฝีมือดีละเอียดแล้วก็ใส่ใจ และที่สำคัญนะคะคือทางบริษัทเองก็แนะนำในการที่จะก่อแบบไหนจะสวยนะคะ แล้วก็ แนะนำช่างแบบละเอียดมากนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้สวยสมใจขอบคุณ AYOTHAYA นะคะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้สินค้าดีๆ ในการที่เราจะก่อสิ่งก่อสร้างที่บ้านเราค่ะ